Welcome back to JK Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเทคโนโลยีด้านกลาโหม ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของประเทศไทยในปี 2025 นั่นคือขีปนาวุธ HTM 50 ระบบอาวุธที่ทรงพลัง ซึ่งกลายเป็นกระแสในแวดวงวิศวกรรมยุทโธปกรณ์ของไทยด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยระยะยิงที่ไกล และความแม่นยำสูงสุดระดับโลกวันนี้ เราจะมาพูดถึงทุกมิติทั้งสมรรถนะการออกแบบเทคโนโลยี ระบบนำวิถีการควบคุมราคารวมถึงศักยภาพในการส่งออกติดตามให้จบเพราะเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆ เริ่มกันที่สิ่งที่ทำให้ HTM 50 โดดเด่นกว่าใครตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดารูปลักษณ์ที่เพรียวลมเส้นสายที่เรียบหรูการจัดวางชิ้นส่วนอย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในหลักอากาศพลศาสตร์ตัวโครงสร้างภายนอกผลิตจากโลหะผสมคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความทนทานสูงทนต่อความร้อนจากแรงเสียดสีขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้อย่างยอดเยี่ยมผิวด้านนอกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับทางเรดาร์ทำให้ HTM 50 มีคุณสมบัติแบบกึ่งล่องหนในภารกิจจริง HTM 50 จัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธยุทธวิธีพิสัยกลางที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจหลากหลายทั้งการป้องกันชายฝั่งและการโจมตีเป้าหมายในระดับสูงวิศวกรไทยตั้งใจสร้างระบบที่สามารถทำงานได้ดีในทุกสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศระบบขับเคลื่อนเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ใช้มอเตอร์จดเชื้อเพลิงแข็งแบบ2จังหวะพร้อมระบบควบคุมแรงขับแบบเวกเตอร์ทำให้สามารถเร่งความเร็วและควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำในทุกช่วงของการบินส่งผลให้ HTM 50 สามารถเข้าหาเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง ในด้านระยะยิงแหล่งข่าวด้านกลาโหมระบุว่า HTM 50 สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะ 400-550 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการยิงและน้ำหนักของหัวรบถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง HTM 27 และ HTM 18 ที่มีระยะยิงสั้นกว่าวิศวกรได้ผสานเทคโนโลยีเข้ากับระบบนำวิถีทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับเส้นทางได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำอย่างมหาศาล ระบบนำวิถีของ HTM 50 ถือว่าทันสมัยมากใช้การทำงานแบบผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีเฉื่อย INS การแก้พิกัดด้วย GPS และกล้องอินฟราเรดตรวจจับความร้อนในช่วงปลายการโจมตีหมายความว่าต่อให้ GPS ถูกตัดสัญญาณหรือถูกรบกวนขีปนาวุธก็ยังสามารถรักษาเส้นทางได้ด้วยตัวเองและในช่วงสุดท้ายก่อนพุ่งชนเป้าหมายเซ็นเซอร์อินฟราเรดจะทำงานล็อกความร้อนของเป้าหมายทันทีทำให้ HTM 50 มีความแม่นยำระดับวงกลมคลาดเคลื่อนไม่เกิน 5 เมตรซึ่งถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานโลก หัวรบของ HTM 50 ถูกออกแบบให้เปลี่ยนได้ตามลักษณะภารกิจไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับทำลายพื้นที่เปิดหรือหัวรบทะลวงเกราะสำหรับเป้าหมายที่มีโครงสร้างแข็งแรงส่วนหัวของขีปนาวุธถูกออกแบบให้มีจุดเชื่อมต่อแบบโมดูล่าสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วในสนามรบเพิ่มความยืดหยุ่นและลดเวลาการเตรียมการอย่างมากถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ขีปนาวุธรุ่นนี้รองรับได้หลายภารกิจในระบบเดียว ในด้านสมรรถนะการบิน HTM 50 มีระบบระบายความร้อนอัจฉริยะที่ปกป้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในไม่ให้ร้อนเกินไปแม้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกินม็อก 4 ระบบนี้จะตรวจจับอุณหภูมิแบบเรียลไทม์และปรับช่องอากาศโดยอัตโนมัติเมื่อพบความร้อนสูงเกินทำให้ขีปนาวุธมีความเสถียรตลอดการบินเทคโนโลยีระดับนี้มักพบในระบบของตะวันตกแต่ไทยสามารถพัฒนาได้ด้วยตัวเองถือเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมกลาโหมไทย ระบบควบคุมการบินใช้ครีบควบคุม 4 จุดช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนทิศได้อย่างคล่องตัวในระหว่างการบินทำให้ Welcome back to JK Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเทคโนโลยีด้านกลาโหม ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของประเทศไทยในปี 2025 นั่นคือขีปนาวุธ HTM-50 ระบบอาวุธที่ทรงพลัง ซึ่งกลายเป็นกระแสในแวดวงวิศวกรรมยุทโธปกรณ์ของไทยด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยระยะยิงที่ไกล และความแม่นยำสูงสุดระดับโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงทุกมิติทั้งสมรรถนะการออกแบบเทคโนโลยี ระบบนำวิถีการควบคุมราคารวมถึงศักยภาพในการส่งออกติดตามให้จบเพราะเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆ เริ่มกันที่สิ่งที่ทำให้ HTM-50 โดดเด่นกว่าใครตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดารูปลักษณ์ที่เพรียวลมเส้นสายที่เรียบหรูการจัดวางชิ้นส่วนอย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในหลักอากาศพลศาสตร์ตัวโครงสร้างภายนอกผลิตจากโลหะผสมคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความทนทานสูงทนต่อความร้อนจากแรงเสียดสีขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้อย่างยอดเยี่ยมผิวด้านนอกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับทางเรดาร์ทำให้ HTM-50 มีคุณสมบัติแบบกึ่งล่องหนในภารกิจจริง HTM-50 จัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธยุทธวิธีพิสัยกลางที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจหลากหลายทั้งการป้องกันชายฝั่งและการโจมตีเป้าหมายในระดับสูงวิศวกรไทยตั้งใจสร้างระบบที่สามารถทำงานได้ดีในทุกสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศระบบขับเคลื่อนเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ใช้มอเตอร์จดเชื้อเพลิงแข็งแบบ2จังหวะพร้อมระบบควบคุมแรงขับแบบเวกเตอร์ทำให้สามารถเร่งความเร็วและควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำในทุกช่วงของการบินส่งผลให้ HTM-50 สามารถเข้าหาเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง ในด้านระยะยิงแหล่งข่าวด้านกลาโหมระบุว่า HTM-50 สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะ 400-550 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการยิงและน้ำหนักของหัวรบถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง HTM-27 และ HTM-18 ที่มีระยะยิงสั้นกว่าวิศวกรได้ผสานเทคโนโลยีเข้ากับระบบนำวิถีทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับเส้นทางได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำอย่างมหาศาล ระบบนำวิถีของ HTM-50 ถือว่าทันสมัยมากใช้การทำงานแบบผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีเฉื่อย INS การแก้พิกัดด้วย GPS และกล้องอินฟราเรดตรวจจับความร้อนในช่วงปลายการโจมตีหมายความว่าต่อให้ GPS ถูกตัดสัญญาณหรือถูกรบกวนขีปนาวุธก็ยังสามารถรักษาเส้นทางได้ด้วยตัวเองและในช่วงสุดท้ายก่อนพุ่งชนเป้าหมายเซ็นเซอร์อินฟราเรดจะทำงานล็อกความร้อนของเป้าหมายทันทีทำให้ HTM-50 มีความแม่นยำระดับวงกลมคลาดเคลื่อนไม่เกิน 5 เมตรซึ่งถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานโลก หัวรบของ HTM-50 ถูกออกแบบให้เปลี่ยนได้ตามลักษณะภารกิจไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับทำลายพื้นที่เปิดหรือหัวรบทะลวงเกราะสำหรับเป้าหมายที่มีโครงสร้างแข็งแรงส่วนหัวของขีปนาวุธถูกออกแบบให้มีจุดเชื่อมต่อแบบโมดูล่าสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วในสนามรบเพิ่มความยืดหยุ่นและลดเวลาการเตรียมการอย่างมากถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ขีปนาวุธรุ่นนี้รองรับได้หลายภารกิจในระบบเดียว ในด้านสมรรถนะการบิน HTM-50 มีระบบระบายความร้อนอัจฉริยะที่ปกป้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในไม่ให้ร้อนเกินไปแม้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกินม็อก 4 ระบบนี้จะตรวจจับอุณหภูมิแบบเรียลไทม์และปรับช่องอากาศโดยอัตโนมัติเมื่อพบความร้อนสูงเกินทำให้ขีปนาวุธมีความเสถียรตลอดการบินเทคโนโลยีระดับนี้มักพบในระบบของตะวันตกแต่ไทยสามารถพัฒนาได้ด้วยตัวเองถือเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมกลาโหมไทย ระบบควบคุมการบินใช้ครีบควบคุม 4 จุดช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนทิศได้อย่างคล่องตัวในระหว่างการบินทำให้ Welcome back to JK Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเทคโนโลยีด้านกลาโหม ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของประเทศไทยในปี 2025 นั่นคือขีปนาวุธ HTM 50 ระบบอาวุธที่ทรงพลัง ซึ่งกลายเป็นกระแสในแวดวงวิศวกรรมยุทโธปกรณ์ของไทยด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยระยะยิงที่ไกล และความแม่นยำสูงสุดระดับโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงทุกมิติทั้งสมรรถนะการออกแบบเทคโนโลยี ระบบนำวิถีการควบคุมราคารวมถึงศักยภาพในการส่งออกติดตามให้จบเพราะเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆ เริ่มกันที่สิ่งที่ทำให้ HTM 50 โดดเด่นกว่าใครตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดารูปลักษณ์ที่เพรียวลมเส้นสายที่เรียบหรูการจัดวางชิ้นส่วนอย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในหลักอากาศพลศาสตร์ตัวโครงสร้างภายนอกผลิตจากโลหะผสมคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความทนทานสูงทนต่อความร้อนจากแรงเสียดสีขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้อย่างยอดเยี่ยมผิวด้านนอกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับทางเรดาร์ทำให้ HTM 50 มีคุณสมบัติแบบกึ่งล่องหนในภารกิจจริง HTM 50 จัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธยุทธวิธีพิสัยกลางที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจหลากหลายทั้งการป้องกันชายฝั่งและการโจมตีเป้าหมายในระดับสูงวิศวกรไทยตั้งใจสร้างระบบที่สามารถทำงานได้ดีในทุกสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศระบบขับเคลื่อนเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ใช้มอเตอร์จดเชื้อเพลิงแข็งแบบ2จังหวะพร้อมระบบควบคุมแรงขับแบบเวกเตอร์ทำให้สามารถเร่งความเร็วและควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำในทุกช่วงของการบินส่งผลให้ HTM 50 สามารถเข้าหาเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง ในด้านระยะยิงแหล่งข่าวด้านกลาโหมระบุว่า HTM 50 สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะ 400-550 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการยิงและน้ำหนักของหัวรบถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง HTM 27 และ HTM 18 ที่มีระยะยิงสั้นกว่าวิศวกรได้ผสานเทคโนโลยีเข้ากับระบบนำวิถีทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับเส้นทางได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำอย่างมหาศาล ระบบนำวิถีของ HTM 50 ถือว่าทันสมัยมากใช้การทำงานแบบผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีเฉื่อย INS การแก้พิกัดด้วย GPS และกล้องอินฟราเรดตรวจจับความร้อนในช่วงปลายการโจมตีหมายความว่าต่อให้ GPS ถูกตัดสัญญาณหรือถูกรบกวนขีปนาวุธก็ยังสามารถรักษาเส้นทางได้ด้วยตัวเองและในช่วงสุดท้ายก่อนพุ่งชนเป้าหมายเซ็นเซอร์อินฟราเรดจะทำงานล็อกความร้อนของเป้าหมายทันทีทำให้ HTM 50 มีความแม่นยำระดับวงกลมคลาดเคลื่อนไม่เกิน 5 เมตรซึ่งถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานโลก หัวรบของ HTM 50 ถูกออกแบบให้เปลี่ยนได้ตามลักษณะภารกิจไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับทำลายพื้นที่เปิดหรือหัวรบทะลวงเกราะสำหรับเป้าหมายที่มีโครงสร้างแข็งแรงส่วนหัวของขีปนาวุธถูกออกแบบให้มีจุดเชื่อมต่อแบบ modular สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วในสนามรบเพิ่มความยืดหยุ่นและลดเวลาการเตรียมการอย่างมากถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ขีปนาวุธรุ่นนี้รองรับได้หลายภารกิจในระบบเดียว ในด้านสมรรถนะการบิน HTM-50 มีระบบระบายความร้อนอัจฉริยะที่ปกป้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในไม่ให้ร้อนเกินไปแม้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกินม็อก 4 ระบบนี้จะตรวจจับอุณหภูมิแบบเรียลไทม์และปรับช่องอากาศโดยอัตโนมัติ เมื่อพบความร้อนสูงเกินทำให้ขีปนาวุธ มีความเสถียรตลอดการบินเทคโนโลยีระดับนี้มักพบในระบบของตะวันตก แต่ไทยสามารถพัฒนาได้ด้วยตัวเองถือเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมกลาโหมไทย ระบบควบคุมการบินใช้ครีบควบคุม 4 จุดช่วยให้ขีปนาวุธ สามารถเปลี่ยนทิศได้อย่างคล่องตัวในระหว่างการบินทำให้ Welcome back to JK Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเทคโนโลยีด้านกลาโหม ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของประเทศไทยในปี 2025 นั่นคือขีปนาวุธ HTM-50 ระบบอาวุธที่ทรงพลัง ซึ่งกลายเป็นกระแสในแวดวงวิศวกรรมยุทโธปกรณ์ของไทยด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยระยะยิงที่ไกล และความแม่นยำสูงสุดระดับโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงทุกมิติทั้งสมรรถนะการออกแบบเทคโนโลยี ระบบนำวิถีการควบคุมราคารวมถึงศักยภาพในการส่งออกติดตามให้จบเพราะเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆ เริ่มกันที่สิ่งที่ทำให้ HTM-50 โดดเด่นกว่าใครตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้ทันทีว่ามัน